ครับเจ๊ปอจะเลี้ยงลูกบอลนะครับอ้าวเริ่ม นั่นเห็นไหมครับลูกบอลอยู่นิ่งเลยเห็นไหมเจ๊ปอเลี้ยงลูกบอลไม่งอแงเลย <laughs> ไม่ร้องไห้เลยเห็นไหมครับดูสิโอ้โหเจ๊ปอเลี้ยงลูกเก่งมากโอ้โหลูกไม่ร้องไห้งอแงเลยลูกบอลนะครับ <laughs> อยู่นิ่งเลยนะโอ้ยอ่ะมีคราวนี้น้อง Ohm จะเข้าไปเลี้ยงด้วยอ้าวคราวนี้เจ๊ปอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นเห็นไหมล่ะตีกันอ้าว เริ่มจะตีกันแล้วครับพี่น้อง อ้าวนั่นแหละ หวี เจ๊ปอครับเลี้ยงลูกบอลต่อ โอ้โหลูกบอลไม่ร้องไห้เลย <laughs> โอ้เอาโยนลูกบอลไปแล้วเนี่ยคราวนี้ตาน้อง Ohm เลี้ยงครับคอยดูนะครับ คอยดูน้อง Ohm เลี้ยงลูกบอลนะครับ ดูน้อง Ohm เลี้ยงลูกบอลนะครับนี่เริ่ม1 2 3 4 5 6โอ้โหกลิ้งตัวลงไปแทนลูกบอลแล้วครับ <laughs> โอ้โหลูกบอลอยู่นิ่งดีมากเลยครับ คนที่กระเด็นคือน้อง Ohm ตึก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 วายโอ้ยกลางขากลางแขนเลยครับโอ้ยคราวนี้เจ๊ปอมาเลี้ยงลูกต่อแล้วครับนั่นน่ะฟับขวาโอ้ยกระโปรงเกือบเปิดเลยนะ ปัดอีกแล้วคราวนี้ให้เจ๊ปอครับคราวนี้เจ๊ปอจะเลี้ยงลูกบอลดูแล้วครับ เอาละครับพี่น้องเริ่มเตะกันแล้วครับเอาโอ้ยเอาถีบกันอีกเอานั่นแหละเดี๋ยวป้าจะได้ใช้ไม้เรียวแล้วครับน้อง Ohm นะเจ๊ปอจะเลี้ยงบอลแล้ววายมาปิดไรกล้องเนี่ยฮะ อ้าวเจ๊ปอมาเลี้ยงบอลต่อให้ดูเร็วโชว์ อ้าวเริ่มครับ1 2 3ตึกตึกเอาไปหาโอ้ไปหาพัดลมแล้วครับโอ้ย นั่นลูกบอลอยู่นิ่งเลย โอ้ยกลิ้งมาดีมากลูกบอลร้องไหมเนี่ยอ้าวส่งใหม่ๆครับ ตึบ ตึบตึบวายลอดขา อ้าวเริ่ม ตึบหวุยเขาเลี้ยงลูกบอลที่ไหนแล้วนั่นน่ะ นะเอาเริ่ม เริ่ม โอ้โหลูกบอลอยู่นิ่งเลยครับ <laughs> ไม่ร้องไห้อีกแล้วอุ้ยเลี้ยงดีมากเลยลูกบอลไม่ไปไหนเลยโอ้โหอยู่กับที่ตลอดโอ้ย
ไปสิเอากลับมา
หลุดละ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 โอ้ยตกลงจะเลี้ยงให้ดูไหมเนี่ย โอ้ย จบก่อนแล้วครับแค่นี้แล้วครับเจ๊ปอไม่ยอมเลี้ยงละ
หลบลูกบอลดิ
นะ เลี้ยงแล้วโอ้ได้3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ปุ๊บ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 หลุดเฟรมแล้วครับ